อัปเดตโฆษณา TikTok Shop ดึงคนเข้าร้านโดยตรงได้เลย แบบไม่ต้องทำคลิป ไม่ต้องขึ้น Live สดทำยังไงวันนี้มาแนะนำไหมครับ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ จริงๆฟีเจอร์นี้เนี่ยผมได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปมาให้นะครับ น้องๆในทีมนะครับ เริ่มที่จะมีฟีเจอร์นี้เนี่ยเข้ามาในร้านกันบ้างแล้วนะครับ ก็เลยมีคำถามเข้ามานะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ช่วยทำคลิปสอนแบบละเอียดให้หน่อยได้ไหมนะครับ วันนี้ก็จัดให้ครับ ลง ad โฆษณานะครับ แบบยิงคนเข้าร้านโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำคลิปแล้วก็ไม่ต้องขึ้น Live สดด้วยนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่ถนัดจริงๆนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งนะครับ ยังไม่ได้ขึ้น Live สดเป็นเวลานะครับ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดทำคลิปแนะนำสินค้านะครับ วันนี้ก็สามารถที่จะเอาฟีเจอร์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะครับ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นให้มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เปิดไปที่ตัวจัดการร้านค้านะครับ Seller Center ของเราตรงนี้นะครับ ในแอปนี้จะมีแจ้งอัปเดตข่าวสารตลอดนะครับของทางแพลตฟอร์มนี่แหละนะครับ ในนี้ก็จะมีคำแนะนำนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ad ที่ตัวใหม่นะครับที่จะมาทำให้ดูเนาะนะครับ เขาก็จะอธิบายแนวทางนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีคำแนะนำไว้ด้วยนะครับว่าเราควรจะสร้าง ad โฆษณายังไงกำหนด งบประมาณนะครับยังไงบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอเค เรามาทำกันเลยครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับในมือถือเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บนี้นะครับ เป็น Seller Center นะครับของ TikTok Shop นี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ล็อกอินเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ นี่พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆจะเจอกับหน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็น รูปแบบใหม่เนาะนะครับ เพื่อนๆกดตรงแถบสีน้ำเงินข้างล่างตรงนี้ได้เลยครับ ตรงคำว่ามาเริ่มกันเลยนะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ การโปรโมทนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ เพื่อนๆจะโปรโมทสินค้าทุกชิ้น ในร้านเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นบางรายการก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้โปรโมทสินค้าทุกชิ้นนะครับในร้านไปเลยเนาะนะครับ ก็เลือกอันแรกนะครับเพื่อนๆ ถัดมาที่การกำหนดกลยุทธ์นะครับ การเสนอราคานะครับเพื่อนๆ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ยคือเพิ่ม GMV การซื้อสูงสุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือเพิ่มยอดขายให้ได้มากที่สุดนะครับ ภายใต้งบประมาณในแต่ละวันนะครับ ที่เราลงไปนี่แหละนะครับ สมมุติว่าเราลงไปที่วันละ 200 นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะพยายามนำส่งนะครับ ให้เกิดการซื้อมากที่สุดภายใต้งบประมาณ 200 บาทของเรา นะครับเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นการกำหนด ROAS ขั้นต่ำนะครับ ROAS ขั้นต่ำเนี่ยคือถ้าพูดง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราลง งบในการโฆษณาไปวันละ200 บาทอย่างเงี้ยเราคาดหวังว่าเราจะมียอดขายนะครับจากยอด200เนี่ยกลับมาสักประมาณ 1,000 นะครับสมมุตินะครับ ROAS ก็จะอยู่ที่ 1,000 หารด้วย200ก็เท่ากับ5นะครับคือกำหนด ยอดขายนะครับกี่เท่าของเงินลงทุนนั่นเองนะครับสมมุติว่าผมอยากจะได้ยอดขายที่ขั้นต่ำ 2,000 นะครับจากยอด ลง ad โฆษณา 200 นะครับ ROAS ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 10 นะครับหรือถ้าใครคิดว่าเอาสักพันเดียวพอนะครับ ROAS ขั้นต่ำก็ใส่ไปที่ 5 นะครับ ก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถัดมาข้างล่างนะครับเขาจะให้เรากำหนดนะครับระยะเวลาในการรัน ad โฆษณานะครับก็ตามคำแนะนำนะครับมือใหม่เนี่ยเขาบอกว่าให้รัน ad ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแบบยาวๆไปก่อนนะครับหรือถ้าใครจะกำหนดเนี่ย3วัน5วันหรือว่า14วันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็มากำหนดนะครับ วันสิ้นสุดข้างล่างได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเลือกวันที่สิ้นสุดแล้วก็เลือกเวลาแล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดเผยแพร่ ad โฆษณาตัวนี้ได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโปรโมททั้งร้านนะครับส่วนอีกแบบนึงนะครับเป็นการโปรโมท บางชิ้นนะครับก็กดตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ไปเลือกรายการสินค้านะครับว่าจะเอาตัวไหนมาโปรโมทนะครับผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมเลือกมา3ตัวนะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยแล้วก็เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับมุมขวาล่างกดคำว่ายืนยันเข้าไปครับ กลยุทธ์ราคาก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดหรือเปล่านะครับก็กำหนดไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการลง ad โฆษณาแบบใหม่ นะครับวันนี้ก็อัปเดตใหม่เลยนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นแบบเดิมเนาะนะครับการลง ad โฆษณาในคลิปหรือว่าการลง ad โฆษณาไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมันจะอยู่อีกแถบหนึ่งถัดไปนะครับเพื่อนๆแถบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้แล้วก็เข้าไปสร้าง ad โฆษณาแบบเดิมได้เลยนะครับรูปแบบหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมเนาะนะครับเหมาะกับคนที่ไม่ถนัดทำคลิปไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์สดนะครับก็ใช้ตรงนี้ในการดึงคนเข้าร้านได้เลยนะครับมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครที่สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับก็ขอให้มียอดขายปังๆนะครับกันทุกคนเนาะนะครับก็วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ